สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับวันนี้ผมมีส้มตำปูปลาร้านะครับและก็คอหมูย่างนะครับและก็มีไส้กรอกนะฮะโอ้โหวัน้นี้
เอา คอหมูย่าง อืม โอ ย
มีของแซ่บๆมาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับผม
อืม
ดู
ผมอยากส้มตำเหนือสิ่งอื่นใดเลยอะ
เอาลุยสิ
ฝนตกอย่างเงี้ย
มาผู้ชมมีข้าวเหนียวอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเรากินหมูกัน
อุ้ย เย็นเจี๊ยบเลยพี่เกม
มะละกอเขาขูดมา
คิดว่าแช่แข็งเย็นมากเลย
น้ำปลา
รถเดิน อืม
หมูยำมันเลย มันจิ้มแจ่วแล้วนะ จิ้มแจ่วเอาใส่มากับหมู
อืม
มาคุณผู้ชมครับผมแซ่บๆกันด้วยกันนะครับผม ส้มตำปูปลาร้าครับบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะฮะ
กินส้มตำแล้วมีพลังไหม
จริงเหรอ
จริง
หมูนี่
อืม
นี่เอา แจ่วรสเด็ด
ติดมันอะ
เอาหนังทิ้ง
ฮะ มีมันมีมัน
หนังที่กัดไม่เข้า
อืม สุดยอดแล้วส้มตำเนี่ยกินหน้าไหนก็ อร่อยทุกหน้าคุณผู้ชม ร้อนหนาว ฝนตกอกหักกินได้หมด
หัก
เผ็ดได้การเลยเนี่ย
นี่มันขอทิ้งครับ พอดีสะสมมาเยอะแล้ว
อยู่ตรงแก้มกับตรงพุงเยอะเป็นพิเศษ ใช่ไหม ตอบหน่อยสิ
ถามใคร
อ้าวเราก็นั่งกันอยู่สองคนเนาะ หาไม่เกิน
ไม่มี
นะถ้าดีย่อยๆคืออย่างนั้น <laughs> พุง ใช่ไหม ใช่ปะ
บูลลี่ ข้าวเหนียวห้องกระลำนะ เนี่ยคุณผู้ชม เอามาเผื่อคุณผู้ชมนะชิ้นมาเริ่มเลย
วันนี้ผม อยากส้มตำมาก อยากกินน้ำปลาร้าน้ำอะไรเนี่ย
เขามีหมักน้ำปลาปลาหมอคางดำนะแล้วก็น้ำปลาปลาหมอคางดำนะ เดี๋ยวพี่ลองสั่งมา
น้ำปลาปลาหมอคางดำ เป็นยังไงมั้ง
เขาก็ทำน้ำปลาเอาปลาหมอคางดำไปทำน้ำปลาไง
รสชาติมันก็น่าจะเหมือนปลานิลนะมั้ง หน้าตาคล้ายปลานิลนะ
อยากกินอ่ะไม่มีอ่ะแถวบ้านเราไม่มีอ่ะ
แถวไหนที่มันมีพี่เกมใต้เหรอ ในกรุงเทพอะไรเงี้ย
แถวสมุทรสาครแถวนั่นลงไปสมุทรปราการอะไรพวกนั้น กรุงเทพก็มี เป็นบางคลองมั้ง
เห็นเขาหว่านแหมานี่มีแต่ปลาหมอคางดำนะ
ถ้ามันกินอร่อยแบบปลาขาวบ้านเราอย่างเงี้ยมันก็ดีเนาะ
ดีดิเพราะว่ามันมีจำนวนเยอะมากนะ
แต่เขาบอกว่ามันไม่อร่อยดิ แล้วก็เนื้อน้อยอ่ะ แล้วก็มันไปทำลายระบบนิเวศหมดนะ ผักอันนี้กรอบอยู่ปะ
สลัดคอส
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ ผมเรียนเกษตรผมรู้ ครูสอนมา
เหรอ
โอ้ก็ผมปลูกอันเนี้ย
ได้กินก็เหรอ
กิน
ไม่เอามาบ้างอ่ะ
คนมันเยอะไงอยู่ในห้องกันก็ประมาณหลายคนเราเรียนเกษตร
คือแบบ
นะ
ปลูกอะไรได้สวยๆงามๆอ่ะก็มาอวดบ้างดิจะได้เชื่อ
เอามันบ่ได้งามขนาดนั้นนะ
จะได้เชื่อว่าโอ้โห ผมปลูกอันนี้ได้นะอันนี้ได้นะ
ผมเดี๋ยวผมเอามาพี่เกมติผมอีก
อันนี้ไม่เคยเอามาคุณผู้ชมเอาผัก
เคยเอาอันนี้มาให้อยู่ด้วย
เอาคะน้ามาให้ก็ใบพุ้นเนี่ยก็ หนอนลงอ่ะ
<coughs> ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันไง
ต้นเท่าที่คอ
ปล่อยมันโตธรรมชาติ
แล้วปลูกข้างไหนกันนะ
ฮะ
ปลูกก็ได้บ่งามปลูกข้างไหน
เราไม่อยากใส่ปุ๋ยไง ไม่เลย <laughs> อยากให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะธรรมชาติอะ ปุ๋ยก็ใส่แหละแต่มันแบบ
จำมันจะได้กินไหม
ฮะ
มันจะได้กินไหม
กินก็วันนั้นเอามาก็ไปผัดกินไหมฮะ ฮะ
ปลูกแบบอินทรีย์อ่ะ มันก็มีวิธีที่จะทำให้ผักมันงามมันใหญ่
เขาเรียกปลูกแบบนี้สิ
ก็มีวิธีอยู่
ก็ครูเขาไม่สอนผมอ่ะ
แล้วจะไปทำเพื่อโรงเรียนอ่ะ
อ๋อก็อยากเรียนแต่เขาไม่สอน เขาสอนแค่ปลูกให้มันอันนี้แล้วก็เอาเก็บ
เขาบอกให้ปลูกแค่นั้นเอง
ใช่ใช่เขาบอกแค่นั้นแหละให้ปลูก
ปลูก นักเรียนโง่หมดคุณผู้ชม
เขาบอกแค่นี้จริง
เนี่ย กลับมาบ้านไม่รู้อะไรเลย ไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยปลูกผักก็ไม่เป็น
ถามพี่เกมนี่ไง
ทำได้อย่างเดียว
ฮะ
ทำอะไรที่มันไม่ได้บอกนั่นน่ะ
หายาง
เอา กินหมูฮะ
ไม่ใช่กันเหรอ
ม.6แล้วอ่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะปลูกต้นมะม่วงไปหรือเปล่า
โอ้โห ผมก็เป็นผมก็ไม่ได้พูดกันแล้ว
อ้าว
ปลูกต้นมะม่วง ก็ปลูกมะม่วงอ่ะ ซื้อกล้ามาขุดใส่ดินแค่นั้น
แล้วปลูกหลุมลึกตัวไหน
ไม่ต้องกะขนาดนั้นมันโตง่ายแล้วมะม่วงอ่ะ
เอามะม่วงปลูกได้ใช่ไหม ปลูกอะไรอย่าง ปลูกทุเรียนนี่ไม่รอดแน่นอน
ปลูกทุเรียนไม่ได้หรอก <laughs> แต่ว่าถ้าไปเกมไปโรงเรียนผมจะเห็นแปลงผักเต็มเลยนะ
เห็นแต่แปลงอ่ะพักแบบนี้
มี ไว้ช่วงนี้กำลัง ทำแปลงใหม่คุณผู้ชมมันกำลังขึ้น
ง่ายๆคุณผู้ชม
รอบที่เราเก็บมะเขือยาวได้10 โลเลยนะ
โอ้โห แปลงเป็นร้อยไร่ปลูกละ10 โล
ไม่ถึงโอ้โห สองแปลงเอง
โอ้โหปีนี้คุณผู้ชม โอ้โห ฮามิกอยู่นี่
เอ้า
ฮามิกอยู่นี่สุดยอดเลยนะ
ไม่กล้ากิน
หนังกรอบ
มัน นี่เรากินอันนี้ เฮ้ยพี่เจม
อิ่มเลย
มันตกหนักขึ้นเนี่ย
ตกดิ มันตกแป๊บนึงมันก็ไปคุณผู้ชม เดี๋ยวมืดมามันก็ตกมันก็ไป
ผมออกไปเอาส้มตำมันจะตกใส่ผมเปียกหมดเลย
เดี๋ยวไส้กรอกก่อน
เอามา โอ้โห แหลวแป๊กเลย
โอ้ยมันดึงยากนะ วันก่อนก็ดึงยาก เจ้านี้มันเขาไอใช้เชือกเส้นใหญ่
มันเป็นได้เลยนะเนี่ย
มันเลยดึงยาก ถ้าเส้นเล็กมันปุ๊บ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 หลุดเลย
อยากแต่งงานกับปลาร้า ผมรักปลาร้ามากเลย ลองไหม
น้องเกดเหรอ น้องเกดเหรอ
ก็รัก รักอยู่
เหรอ ให้คนอ่ะ
ก็รัก
รักสองรักสามไปนะมึงอ่ะ
มันแบ่งคนละน้อยไง
เดี๋ยวพี่เจอเดี๋ยวพี่บอกเขาให้หมดก่อน
ไปบอกอะไรอ่ะ
ขี้เกียจ ตกใน
เขาก็รู้ว่าผมรักเขา
ครบสองครบสามเนี่ยคุณผู้ชมบอกให้เขารู้ตัวอะไรเงี้ยเนาะ มันจะได้แบบไม่ฝ่ายนั้นเขาจะได้แบบ
ไม่มี
รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไปอย่างเงี้ย
เนาะ
ของเราไม่ดีคุณผู้ชม หัก
ของพี่เกมก็5-6 คนเหมือนกันนะ
ไปไปก่อน
<laughs> ไอ้นี่ไปไหน กินก่อน
ฝนตก ฝนตกละ ไปก่อนไปด้วยกัน
เดี๋ยวก็
ฝนตก
จะไปอันนี้
ใจเย็นฝนตก
ไปพูดก่อนดิ ไม่ได้จะตัดไปหมดเลยอ่ะ
วันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินส้มตำนะครับบรรยากาศฝนตกฝนตกฝนตกเป็นไม่ทุกวันนะคุณผู้ชมลาคุณผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ